กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ใครต้องการหาสินเชื่อหรือว่าเงินกู้แบบออนไลน์ที่ถูกกฎหมายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิปนี้เลยครับ สินเชื่อในวันนี้นะครับเป็นแบบออนไลน์นะครับ สมัครผ่านแอปนะครับ และเป็นแอปที่มาแรงแล้วก็ดังด้วยนะครับ ในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับผมสื่อสำนักข่าวชั้นนำนะหลายๆสื่อนะครับ ตอนนี้ก็ประโคมข่าวสำหรับสินเชื่อผ่านแอปตัวนี้ครับผม วงเงินกู้สูงสุดนะครับ ห้า เท่าของรายได้หรือไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ เท่าที่เขาจะให้ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ต้องใช้หลักประกันหรือไม่ต้องใช้คนค้ำครับ อนุมัติไวนะครับ ผ่านแอปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถผ่อนชำระได้ตั้งแต่ สิบสอง เดือนถึง หกสิบ เดือนนะครับ หรือว่า หนึ่ง ปีถึง ห้า ปีนี่เองนะครับ แต่แน่นอนมันเป็นแบบลดต้นลดดอก ถ้าใครได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ คิดว่าผ่อนไปผ่อนไปนะครับ แล้วสภาพคล่องเราดีขึ้นนะครับ เราก็ทยอยโปะปิดได้นะครับผม มันก็จะลดดอกเบี้ยฮวบไปเลยครับผมใช่แล้วครับที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็เป็นสินเชื่อของแอปเป๋าตังนะครับ โฉมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เป๋าตัง สองห้าหกเจ็ด เขาให้สิทธิ์กู้ได้แล้วนะครับ กับเงื่อนไขเหล่านี้ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้นะครับจะพามาชมรายละเอียดเงื่อนไขคุณสมบัติผู้กู้นะครับ ที่ต้องการกู้ผ่านแอปเป๋าตังของโฉมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับผมและยังไม่พอนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการสมัครแบบออนไลน์นะครับ แล้วก็แนบเอกสารยังไงนะครับ มาทวนกันอีกทีนะครับ กู้ผ่านแอปเป๋าตัง สองห้าหกเจ็ด นะครับผม หลายคนน่าจะมีแอปเป๋าตังแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้เขาบอกว่ากู้ได้ทุกอาชีพแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่าค้าขายนะครับผม แต่จะมีคุณสมบัติและเงื่อนไขอัปเดตเขานะครับ โดยที่อย่างแรกเลยนะครับ วงเงินเขานะครับ ให้กู้ ห้า เท่าของรายได้นะครับ หรือสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทนะครับ สองนะครับ ไม่ต้องมีเงินเดือนผ่านกรุงไทย หรือว่าเดินบัญชีผ่านกรุงไทยนะครับ ก็สามารถกู้เงินก้อนตัวนี้ได้ครับสามนะครับ เพียงแค่คุณนะฮะ มีรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปครับ สี่นะครับ ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือว่าใช้คนค้ำประกันครับตัวนี้ ห้านะครับ สินเชื่อตัวนี้นะครับ สามารถกู้ผ่านแอปเป๋าตังนะครับ วันนี้จะพูดถึงแอปเป๋าตังนะ แต่ถ้าไม่ใช่แอปเป๋าตังก็สามารถกู้ผ่านกรุงไทย Next ก็ได้นะครับ สุดท้าย หก ครับ เขาบอกว่าตัวนี้นะ ถ้าได้รับการอนุมัตินะ สามารถผ่อนชำระได้ตั้งแต่ สิบสอง เดือนถึง หกสิบ เดือนเลยครับโดยที่วงเงินอนุมัตินะครับ เขาแบ่งเป็น สอง กรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ ถ้าเราเป็นบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำนะครับ เขาจะกู้สูงสุดได้ไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้ หรือว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ แต่ถ้ากรณีเป็นผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไปนะครับ สามารถกู้ได้สูงสุดไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้สุทธินะครับ สุทธิและไม่เกิน ห้าแสน บาทครับ ส่วนในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ สอง อาชีพนี้จะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเราเป็นบุคคลทั่วไปที่มีรายได้ประจำนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับจะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราเป็นผู้ประกอบการร้านค้าย่อยทั่วไปนะครับ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ เรื่องของการสมัครนะครับ เอกสารประกอบการสมัครที่เราต้องเตรียมไว้ก่อน เพื่อที่จะอัปโหลดนะครับ กรณีแรกนะครับ ถ้าเราเป็นพนักงานที่มีรายได้ประจำนะครับ ให้เตรียมไว้เลยนะครับ statement ของธนาคารเรานี่แหละที่เราเดินบัญชีนะครับ ที่เงินเดือนเข้านะครับ เอาย้อนหลัง สาม เดือนนะครับผม และอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือสลิปเงินเดือนนะฮะหนึ่งใบนะครับ เอาแบบย้อนหลัง หนึ่ง เดือนนะครับ เอาเดือนล่าสุดนั่นเองนะครับ แล้วถ้าเราเป็นกรณีเจ้าของธุรกิจส่วนตัวนะครับ อย่างแรกเลยฮะ statement นะครับใช้ หก เดือนย้อนหลังนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะครับก็คือหนังสือทะเบียนผู้ถือหุ้นนะครับ หรือหนังสือรับรองการจดทะเบียนนะครับ ที่แสดงอายุกิจการนะครับหนึ่งปีขึ้นไปครับ มาชมวิธีการสมัครนะครับ วิธีการแนบเอกสาร แล้วก็ถ้าอนุมัตินะครับ มาดูการรับเงินกันครับผม ขั้นแรกนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะมีแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมเราคลิกเข้าไปที่แอปเป๋าตังครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ กดที่เมนูบริการนะครับ จากหน้า home แอปเป๋าตังครับ สองนะครับ กดสมัครสินเชื่อออนไลน์นะครับ ในเมนูบริการนี่ครับ สามนะครับ ระบุอาชีพ เงินเดือน วงเงินที่ต้องการขอ และเลือกจำนวนเดือนนะฮะที่ต้องการผ่อนชำระ ถัดมา สามจุดหนึ่ง นะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ใครที่ต้องการดูรายละเอียดนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่กดดูรายละเอียดข้อมูลผลิตภัณฑ์ได้ครับ สามจุดสอง นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็อ่านรายละเอียดนะครับ ถ้าอ่านเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดลูกศรข้างบนนี่แหละ เพื่อย้อนหน้ากลับไปได้ครับ มันจะกลับไปสู่หน้าสมัครสินเชื่อนะครับ ถัดมาขั้นตอน สามจุดสาม ครับ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็กดยอมรับการอ่านข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับ แล้วก็กรอกรหัสผู้แนะนำถ้ามีนะครับ จากนั้นนะครับก็กดปุ่มสมัครสินเชื่อเพื่อดำเนินการต่อครับขั้นตอนที่สี่นะครับ เข้าสู่หน้าข้อมูลส่วนบุคคลแล้วครับ ในตรงนี้นะครับ เราสามารถแก้ไขได้เฉพาะที่ทำงานเท่านั้นนะฮะ ส่วนถ้าใครจะแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลอื่นๆ ในข้ออื่นๆนะครับ อันนี้จะต้องไปที่สาขาเท่านั้นครับ ถัดมา สี่จุดหนึ่ง นะครับ กดปุ่มถัดไปครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับ เราก็จะเข้าสู่หน้าข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เราก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ กรณีที่เราระบุรายได้นะครับ ถ้าน้อยกว่า สามหมื่น บาทนะ เราจะต้องตอบคำถามนะครับ ในเรื่องของการที่เรามีสินเชื่อกับสถาบันการเงินอื่นนะครับ เมื่อกรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ กดถัดไปเพื่อดำเนินการต่อครับ ขั้นตอนที่หกแล้วครับตรวจสอบและก็แก้ไขข้อมูลในส่วนที่เราต้องการนะครับ หกจุดหนึ่ง นะครับ หากต้องการให้จัดส่งเอกสารผ่านอีเมลนะครับ ก็เลือกให้ความยินยอมนะครับ จากนั้นกดปุ่มยืนยันนะครับ เพื่อส่งใบสมัครขอสินเชื่อครับ ขั้นตอนที่เจ็ดนะครับ จะเข้าสู่หน้าให้ความยินยอมข้อมูลนะครับ ขั้นตอนที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เราก็เลือกให้ความยินยอมนะครับ กดปุ่มยืนยันเพื่อดำเนินการต่อครับแปดนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าให้ความยินยอมการเปิดเผยข้อมูลนะครับ ผ่านระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็เลื่อนอ่านรายละเอียดครับ แปดจุดหนึ่ง นะครับ เลือกให้ความยินยอม แล้วก็กดปุ่มยืนยันดำเนินการต่อครับ ขั้นตอนที่เก้านะครับ เขาจะให้เราใส่รหัสพินนะครับ ของแอปเป๋าตังเราก็ใส่ไปนะครับ ขั้นตอนที่สิบ หน้านี้จะแสดงสถานะการสมัครนะครับ สิบจุดหนึ่ง นะครับ กดปุ่มนี้เลยครับ กลับสู่หน้าผลิตภัณฑ์ครับ สิบเอ็ด นะครับ กดสถานะการสมัคร เพื่อตรวจสอบสถานะการสมัครสินเชื่อ สิบสอง นะครับ กดอัปโหลดเอกสาร ตรงนี้นะครับ อย่างที่ตอนต้นบอกไว้นะครับ เราอาชีพอะไร รายได้ประจำ หรือว่าค้าขายใช่ไหมครับ เราก็เตรียมเอกสารตามนั้นนะครับ ถ้าสมมติเอกสารเรายังไม่พร้อม หรือเรายังไม่ได้เตรียมเอกสารนะครับ ก็กดขยายเวลาการอัปโหลดเอกสารครับ แต่ถ้าเราพร้อมแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาขั้นตอนที่ สิบสี่ นะครับ กดดูเอกสารและอัปโหลดครับ สิบห้า นะครับเป็นขั้นตอนที่จะเลือกประเภทเอกสารที่จะอัปโหลดแล้วนะครับ สิบห้าจุดหนึ่ง เลือกเอกสารที่ต้องการจากวิธีการถ่ายรูปสดๆหรือว่าอัลบั้มรูปของเรานะครับหรือว่าเลือกแบบเลือกไฟล์ครับเพราะส่วนมาก statement จะเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับผมจะเป็นไฟล์เอกสารนะครับ สิบห้าจุดสอง นะครับถ้าเราเลือกเอกสารที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็กดปุ่มยืนยันการเลือกเอกสาร สิบหก นะครับเมื่อเลือกเอกสารที่ต้องการอัปโหลดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ครบแล้วนะครับกดปุ่มอัปโหลดเอกสารได้เลยครับ สิบเจ็ด นะครับเมื่ออัปโหลดเอกสารแต่ละรายการสำเร็จระบบนะฮะจะแสดงไอคอนเห็นไหมติ๊กถูกสีเขียวๆนี่นะครับครบแล้วระบบก็จะพาไปที่หน้าต่อไปครับขั้นตอนสุดท้ายในการสมัครคือขั้นตอน สิบแปด นะครับหน้านี้นะครับจะแสดงผลการส่งใบสมัครสำเร็จแล้วก็แสดงสถานะการสมัครครับผมจบขั้นตอนการสมัครแนบเอกสารแล้วก็อัปโหลดเอกสารเพื่อสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับรอผลนะครับและใน part ถัดมานะครับใครที่ได้รับการอนุมัตินะครับก็จะเป็นขั้นตอนการยอมรับสินเชื่อนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับผมเล่าต่อไปเลยแล้วกันนะครับสมมุติถ้าได้รับการอนุมัตินะขั้นตอนที่ สิบเก้า นะครับระบบจะแสดงสถานะการสมัครนะครับให้กดประโยคที่ว่าสินเชื่ออนุมัติแล้วกรุณากดรับเงินสินเชื่อ ยี่สิบ นะครับหน้านี้นะครับก็จะเลือกบัญชีนะครับที่เราจะรับเงินแล้วเราก็เลือกวันที่จะจ่ายนะครับวันที่ชำระนั่นเองครับ ยี่สิบจุดหนึ่ง นะครับตรวจสอบข้อมูลรายละเอียดการชำระนะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับตรวจสอบข้อมูลความถูกต้องแล้วก็กดปุ่มยืนยันครับ ยี่สิบสอง นะครับอ่านรายละเอียดสัญญาสินเชื่อเสร็จแล้วกดปุ่มข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไขสัญญาครับ ยี่สิบสาม นะครับเขาก็จะให้เราใส่รหัสพินของแอปเป๋าตังอีกครั้งหนึ่งครับยี่สิบสี่ นะครับมีรายละเอียดให้อ่านนะครับอ่านรายละเอียดนะครับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับระบบจะแสดงรายละเอียดสัญญาสินเชื่ออ่านเสร็จนะครับกดปุ่มเสร็จสิ้นเพื่อออกจากหน้าจอนี้นะครับปิดท้ายที่สถานะการสมัครที่เขาอนุมัติมาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นลงนามสัญญาสำเร็จนะครับแล้วเราก็รอให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีที่เราแจ้งไว้ครับ